สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch เกมกระชับมิตรนะครับผม หรือเกมอุ่นเครื่องครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันครับ หลังเกมที่เชลซีอุ่นเครื่องที่อาบูดาบีครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับแอสตันวิลล่านะครับ ก็สกอร์ก็ตามภาพนะครับ ก็แพ้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับผม จากประตูชัยของจอห์นแม็กกินนะครับ ตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยนะครับผมนะ ถือว่าเกมนี้ข้อดีก็มีแต่ข้อเสียหนักหนาเหมือนกันนะนะครับ โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของอาร์มันโดโบย่านะครับ ในช่วงประมาณสักนาที ยี่สิบ ต้นๆนะนะครับผมที่กลุ่มที่หัวเข่าแล้วก็สภาพดูไม่ค่อยดีเลยต้อง ต้องให้รถนะครับ ต้อง ต้องนั่งรถไปอ่ะนะครับ นอนแล้วก็นั่งรถออกจากสนามไปนะครับ ผมดูอาการไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานใหม่งานด่วนสำหรับเดือนมกราคมหรือเปล่านะครับ ผมในการเสริมแนวรุกโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้านะครับ เพราะมันจะเหลือแค่คายฮาแวร์ตซ์กับโอบาเมยอง ที่วันเนี้ยผมมองว่าโอบาเมยองวันเนี้ยมันเป็นลักษณะที่เขาร้างสนามไปอ่ะแล้วเล่นไม่ค่อยออกอ่ะนะครับพอใจตรงนั้นเลยแต่โอบาเอ่อโบย่าเนี่ยแบบพอได้รับโอกาสผมก็รู้เลยเนี่ยให้ทำผลงานให้ดีหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไอ้ลูกที่เสียไปอ่ะนะครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยโอ้โหมันก็มันมันก็ด้วยคุณภาพนะครับที่กองหลังเชลซีตอนแรกเนี่ยใส่ชื่อมาเนี่ยตอนแรกมันเป็นชาโลบานะครับคู่กับบาเชียฮัมพรีแต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนลงสนามไม่ได้สลับทางเทโวชาโลบานะครับก็เลยกลายเป็นอัลฟี่กิลกิลคิสลงมาแทนนะครับผมเซก็เลยแบบสามแนวรับเนี่ยก็กลายเป็นว่าดาวรุ่งซะสามคนแล้วก็มาร์คคูคูเรย่าแบ็กซ้ายนะครับเชลซีวันนี้ยืนกันแบบบางครั้งก็ สี่สามสาม บางครั้งก็ สี่สองสามหนึ่ง แต่ สี่สองสามหนึ่ง ในครึ่งแรกอาจจะดูเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนลุยส์ฮอลจะหุบมาเล่นในนะครับผมตกแรกทุกทีก็คือก็เป็นตำแหน่งที่เขาก็เล่นได้นะแต่ว่าผมดูแล้วมันเสียของไปนิดนึงนะครับผมนะถ้าให้เขาเล่นตรงนั้นนะตามจริงมันน่าจะเป็นแบ็กซ้ายไปแล้วก็ต้องส่งคาซาเดเออต้องอย่างเงี้ยคาซาเดเวสเตอร์จอร์จินโญ่ก็ได้นะครับผมส่วนมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยก็ค่อยลงครึ่งหลังก็ได้แบบให้ลองให้โอกาสพวกลุยส์ฮอลอะไรลองยืนไปเลยนะครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะเกมแบบเนี้ยนะครับแต่แบบให้โอกาสเขาไปเลยนะครับผมเพื่อลองลองหลายๆคนดูนะสลับนักเตะดาวรุ่งของเชลซีอ่ะถึงแม้มันเป็นแค่เกมเดียวผมก็เลยไม่อยากจะให้มองตัดสินไปว่าแบบไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้มันมันไม่ใช่ครับมันแค่เกมแรกอ่ะมันมันพูดลำบากนะครับผมว่าจะ สมควรได้ขึ้นชุดใหญ่ไหมหรือว่าไม่สมควรมันมันบอกไม่ได้ครับ มัน เร็วเกินไปที่จะตัดสินนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะดูแค่เกมนี้ต้องถามกลับไปว่าคุณ ได้ มองเกมดาวรุ่งเกม Academy บ้างหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า โอเคมันอาจจะไม่แบบหวือหวาหรือ เจิดจรัสเหมือนดาวรุ่งทีมอื่นๆที่แบบเนี่ยเครื่องชุดใหญ่อย่างพวกอีลังกาของแมนยูเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าฮาวิเอเลียตอะไรเงี้ย คือ เรายังไม่ได้คาดหวังนะคือเราหวังไว้ว่าเขาได้มีเวลาลงสนามบ้างหรือเปล่าต้องต้องต้องถามตรงนั้นนะครับ ต้องถามว่าเชลซีได้ให้เวลาบ้างหรือเปล่า นะครับ ก่อนที่จะไปตัดสินว่าเอ้ยเด็กคนนี้แม่งไม่ work เด็กคนนี้ไม่ไหว นะครับมันไม่ใช่ครับ คุณให้โอกาสเหมือนทีมลิเวอร์พูลป่ะล่ะหรือแมนยูยังให้ดิ คุณให้โอกาสเขาลงตัวจริงสัก สามสี่ เกมไปเลยเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเออเขาดีพอหรือเปล่า นะครับแต่เชลซีใช้วิธีแบบ ไปปล่อยยืมตัวไปปล่อยเล่นอยู่ในลีก ดังๆในยุโรปลีกสูงๆบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นประสบการณ์ไปแต่ คุณจะไปตัดสินเลยเฉพาะเกมนี้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะตอนเนี้ย นักเตะตัวหลักเชลซีไปเล่นฟุตบอลโลกเป็นสิบอ่ะก็ รวมเจ็บอีก ก็เกือบยี่สิบคนอ่ะเงี้ยนะครับ มันก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะแพ้หรืออะไรเงี้ยคือวันเนี้ยผมดูแค่อ่าฟอร์มโดยรวมเป็นยังไงอ่านักเตะดาวรุ่งเนี่ยกล้าเล่นไหมอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะปล่อยคลิปในเกี่ยวกับโรมันอาบราโมวิชให้จบนะเพราะว่า เพิ่งจะว่างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมานั่งตัดต่ออะไรมันใช้เวลานะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Academy of Blue กัน ก็เดี๋ยวนี่เลยครับโอมารีฮัตชินสันคนแรกก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเขามาว่ากันว่าเส้นทางก่อนจะมาย้ายฟรีสวมเสื้อเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับผมนะเป็นยังไงบ้าง เท่าที่หาได้แล้วกันนะครับไม่ได้เก่งเรื่องข้อมูลอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็เท่าที่แบบ แฟนบอลธรรมดาที่หาได้นะครับผมนะไม่ไม่ได้แบบลงลึกถึงสถิติอะไรงั้นผมผมไม่ใช่สายอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะแล้วผมก็ไม่ได้ ชอบอ้างอิงอะไรเป็นสถิตินำหน้ามาก่อนฟอร์มในสนามผมไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเพราะว่า สถิติต่างๆมันแค่ช่วยตัวประกอบให้เราเห็นภาพนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่ว่า ฟอร์มในสนามณปัจจุบันอ่ะมันสำคัญกว่านะครับนะผมมองอย่างนั้นนะครับสถิติมันก็เหมือน คนวิจารณ์อ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับคือคนวิจารณ์อ่ะเขาเห็นทั้งเกมแล้วไงแล้วก็มานั่งวิจารณ์ได้พวกป่ามันก็พูดได้ไง คุณร้อยนักวิเคราะห์มานั่งวิเคราะห์ก่อนเกมเอาให้มันแบบมันเหมือนในสนามจริงๆจังๆมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าครับผมพูดตามตรงนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกถ้ารู้เก่งอย่างนั้นสงสัยก็ เป็นนักพนันเป็นนักอะไร คาดการณ์ ชีวิตตัวเองได้ดีแล้วแบบเนี้ยแบบคือมองเห็นอนาคตไง ก็จะรู้อนาคตตัวเองดี นะครับมันต้องรู้อนาคตตัวเองว่าเป็นยังไง นะครับ ก็ คือ คนพูดหลังเกมมันก็พูดอะไรได้หมดถูกไหมครับนะมันก็ทำอะไรได้เพราะทุกอย่างมันถูกหมดไงเพราะมันเห็นไปแล้วมันทำไปแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วมันแค่กลับมาย้อนถ้าเป็นถ้าถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะก็จะทำอย่างนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้จะทำอย่างนั้นมัน ก็คือคุณเห็นในเกมไปแล้วไงนะครับแต่ไอเหตุเกิดเหตุการณ์จริงมาปัจจุบันมันเกิดณปัจจุบันตรงนั้นอ่ะ คุณไม่รู้หรอกมันต้องต้องตัดสินใจไงสำหรับนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ ก็ฝากไว้นะคืออย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าแบบ โอ้โหเด็กคนนี้ไม่มีของแล้วว่ะเด็กคนนี้ไม่ ไม่ดีพอสำหรับเชลซี คือทุกคนมันก็อยากพร้อมปล่อยของแต่คุณจะให้เวลาบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย นิสัยเดิมๆนะครับสำหรับแฟนเชลซี ในยุคเสี่ยหมีอะไรเงี้ยก็คือแบบ กูต้องเป็นผู้ชนะตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแบบ กูต้องมีนักเตะที่ลงเล่นนัดแรกแล้วปังทันทีอะไรแบบเนี้ยนะครับ ส่วนตัวผมเลิกแล้วแหละพยายามลดลดตรงนั้นไปเพราะว่าอายุโรมันอับราโมวิชก็คือปลดเป็นว่าเล่นถูกไหมครับแต่ว่า แล้วมันได้สำเร็จไงมันก็เคยชินกับสิบเก้าปีที่ผ่านมามันเคยชินไปแล้วไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือลดบ้างคือเชลซีมันจะเปลี่ยนไปไง มันต้องทำใจบ้างมันต้องเข้าใจในบริบทตรงนี้ว่าเออทีมมันกำลังเปลี่ยนไป ฐานพีระมิดเนี่ยมัน มันต้องก่อสร้างกันใหม่อะพีระมิดหรือสร้างบ้านอะไรมันต้องก่อขึ้นมาคือไอ้ของเดิมมันมันมันดีอยู่แล้วมันก็ดีแต่ว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไง นะครับทุกอย่างแต่ละอย่างมันค่อยๆเปลี่ยนไปมันไม่ใช่เชลซีแบบเดิมที่ เอะอะอะไรก็ปลดโค้ชเอะอะอะไรก็เปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันมันแค่ค่อยๆเปลี่ยนไปอ่ะ แต่ถามว่าผลงานไม่ดีจะปลดไหมมันก็ต้องปลดไปตามผลงานนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเอะอะอะไรเล่น สามสี่ เกมห้าเกมมึงมึงเล่นแย่มึงไม่ดีพอแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับมันมันไม่ใช่อ่ะ ผมว่าลดบ้างก็ดีนะนะครับแบบเปิดใจนิดนึงอะไรก็ได้นะครับสำหรับ นักเตะคนอื่นๆหรือนักเตะที่มีอยู่ในทีมดีๆอ่ะ นะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลานั่ง น้อยเนื้อต่ำใจเสียดายนู่นนี่นั่นกับโมซาร่าเควินเดอะบอยโทโมริอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเพราะนักเตะเขาก็มีทางเลือกเหมือนกันอย่าง จามามุเซล่าเนี่ย ของบาเยิร์นน่ะถึงนักเตะเขาอยากย้ายไง นะครับ คือเราไม่มี แบบเขาเขาเขาคงมองเห็นว่าเชลซีอาจจะไม่ได้ให้โอกาสอะไรเขาขนาดนั้นก็เลยย้ายไปอยู่ทีมบาเยิร์นดีกว่าเขาอาจจะให้โอกาสอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอนักเตะเข้าใจใช่ไหมครับคือนักเตะบางคนอ่ะมันต้องการเวลาลงสนาม แต่คุณเล่นไปเล่นหนึ่งเกมพักห้าเกมเนี่ยแล้วกลับมาเล่นใหม่มันไม่ต่อเนื่องไงนะครับ ถ้ายังถ้าแบบอย่างนั้นเนี่ยมันปล่อยให้เขายืมไปดีกว่าดีกว่ามานั่งเสียเวลาเล่นแต่ชุดเยาวชนอะไรถ้าเด็กมันมีของอะไรเงี้ยนะครับอย่างคาซาเดย์ผมว่า อาจจะเป็นแค่ฤดูกาลเดียวอ่ะฤดูกาลนี้อ่ะยังยังปล่อยได้แบบอ่าเล่นกับชุดสำรองไปก่อนแต่ปีหน้าถ้าไม่ขึ้นชุดใหญ่นะผมว่ามันต้องปล่อยยืมอ่ะ มันต้องปล่อยไปเล่นทีมใหญ่เลยนะครับแบบได้เล่น ทีมแบบประมาณว่ากลางๆในลีก top top ของยุโรปไปเลยจะได้รู้ว่าเจอสถานการณ์อย่างนั้นเจอสถานการณ์จริงความกดดันอะไรแบบนั้นอ่ะนะครับเจอสถานการณ์ยากลำบากนั้นเจอนักเตะอาชีพอะไรอย่างนั้นอ่ะดูด้วยเขาจะรับมือได้หรือเปล่าดูที่ดูว่าเขาจะรับมือและโชว์ฟอร์มได้ดีหรือเปล่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเล่นเหมือนตอนอยู่ชุดเยาวชนหรือเปล่านะครับเพราะว่าชุดเยาวชนเชลซีผมบอกนะที่เท่าที่ผมดูมาเนี่ย คือแบบเขาเล่นแบบ เป็นเด็กจริงๆอ่ะใส่ซื่อมากๆนะครับเล่นยังไงอย่างนั้นเลยอยากจะลากลากจังหวะไหนคือลากไปเลยตัดสินใจยังไงคือทำอย่างนั้นเลย แล้วไม่เล่นบอลช้าด้วยนะครับ ไม่มากจังหวะไม่ลีลาไม่ดึงนู่นนี่นั่นไม่ดึง tempo อะไรตามเหมือนชุดใหญ่ๆนะที่เขาเล่นการดึงจังหวะให้มันช้าลงอะไรไปจังหวะแบบนี้ควรช้าลงไว้นะไม่ครับ คือเล่นกับใส่คือด้วยความเป็นเด็กไงนะครับผมด้วยความที่อายุน้อยอะไรมันก็มีมุมอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอเด็กที่ มันจะเทพมันจะเก่งอะไรเงี้ย มันจะมีความพิเศษไงมันจะมีความพิเศษ นะครับในตัวของเขาเองนะครับแต่เกมวันเนี้ย ถ้าเด่นๆเลยก็คงโอมารีฮัตชินสันที่ถึงแม้ตัวจะเล็กๆอย่างนั้นนะแต่ว่า เขาไปกับบอลได้ดีแล้ว ลูกใกล้เคียงที่สุดของเชลซีก็ลูกเขาแหละที่ยิงก็ชนเสาอ่ะในครึ่งแรกนะครับยิงด้วยซ้ายอ่ะนะครับ ก็เลย เอ่อ น่าสนใจกันคือถ้าขึ้นมาชุดใหญ่แล้วได้รับโอกาสลงเล่นมาแต่ฤดูกาลนี้มันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีแมตช์ ให้เขาลงแน่ๆเพราะว่า เอฟ เอ คัพโอ้โหเจอแมนซิตี้อีกแล้ว นะครับ มันก็เลย เออถ้า เอฟ เอ คัพเนี่ยเจองานไม่ง่ายน่าจะให้โอกาสลงได้นะแต่ว่า ด้วยการจับฉลากมันออกมาแบบเนี้ย คือ แต่ถ้า ให้โอกาสเขาก็ดีนะเพราะถ้าถ้าสมมติเชลซีมองว่าเอ้ย เอฟ เอ คัพช่างมันยังไงก็ ตกก็ตกไปอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ใส่ใจอะไรก็น่าจะจัดได้อะไรเงี้ยแบบให้ฮัตชินสันลุยส์ฮอลลงอย่างเหมือนตอนเกมคาราบาวคัพอะไรอย่างนั้นนะนะครับให้เวลาเขาลงไปนะครับให้เจอสถานการณ์แบบอย่างนั้นบ้างนะเจอความที่แบบความเข้มข้นของเกมอายุ อายุมากๆอย่างรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ยดูว่าเขาเล่นยังไงจับจังหวะไงมันจะได้จับจังหวะถูกจะได้ปรับตัวถูกอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมพูดให้ฟังเพราะว่าผมไม่ได้ไอ้นี่มาเลยนะครับผมมี ก็ใส่มาแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะไม่ได้แบบว่าดู อ่าไม่ได้ใส่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมาครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็ผู้รักษาประตูครับเบตเตเนลลี่นะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นจอชบุ๊กบุ๊คคิงนะครับ แบ็คซ้ายมาร์คคูคูเรย่า เซนเตอร์ฮับตรงกลางเนี่ยเป็นอัลฟี่กิลคริสแล้วก็บาเชียฮัมฟรีย์นะครับผม ส่วนกองกลางเนี่ยลุยส์ฮอลกับทางจอร์จินโญ่จะยืนแบบคล้ายๆปักหลักตรงกลางเลยแล้วก็ชาลีเวบสเตอร์เนี่ยจะวิ่งอิสระในแดนหน้านะครับเป็นตัวรุกอิสระไปนะครับจะโยกซ้ายโยกขวาแล้วแต่นะครับส่วนแนวรุกเนี่ย โบย่านะครับแล้วก็โอมารีฮัตชินสันปีกขวาแล้วก็โยก โอบาเมยองไปเล่นปีกซ้ายนะครับแต่พอ โบย่าเจ็บไปแล้วก็ส่ง แลนคินแลนคาแลนคินลงมาเลยเนี่ยนะครับผมนะชื่อผมก็ไม่ชัวร์นะ แลนคินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดิออนแลนคินส์อะไรเนี่ยนะครับ แลนคินส์นะแลนคินส์อะไรเนี่ยนะครับ แลนคายอะไรที่เขาเรียกแล้วน่าจะแลนคินส์มั้งนะครับผมนะกองหน้านะครับผม น่าจะเป็นกองหน้าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะเพราะตัวเล็กๆวันนี้วิ่งเห็นอยู่ครับตัวเล็กๆนะครับ อ๋อเล่นปีกขวานะ เล่นวิ่งเล่นมิดฟิลด์ทางขวานะครับผมก็ เหมือนกับให้ ฮัตชินสันไปเล่นซ้ายแล้วก็ตัวเขามาเล่นขวาอะไรประมาณแล้วก็โอบาเมยองยืนหน้าเป้านะครับผมนะก็ปรับเปลี่ยนประมาณนี้นะนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมส่วนสำรองที่ใช้ก็อย่างที่บอกนะครับ ทาง แลนแลนคินแลนแลนคินอะไรเนี่ยนะครับมาแทนโบย่านะครับผมแล้วก็เอาคาซาเดลงมาแทนโอบาเมยองนะครับของ มาลิกมอเตอร์ซิลนะครับผม มอเตอร์ซิลโอ้โหอ่านยากนิดนึงนะ อ่าเป็นว่านั่นแหละมาลิกแล้วกันมอเตอร์ซิลตัวตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะแต่แบบ พอจะเห็นชื่อบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะนะครับผมแล้วก็ลงมาแทน อ่าอัลเฟรดกิลคริสนะครับผมแล้วก็ตามเนี้ยนะครับใช้ตัวสำรองประมาณนี้นะครับผมนะก็ เอ่อ รูปเกมเนี่ยคือด้วย ด้วยความที่วิลล่าเขาตัวตัวหลักเขาเยอะนะครับผมก็เลยเขาก็เล่นตามแบบของเขาแต่ส่วนเชลซีเนี่ยมันแตกต่างตรงที่ว่า อ่าเรื่อง ความความเฉียบขาดนะครับผมเรื่องการเข้าทำอะไรเงี้ยมัน ด้วยด้วย ด้วย คลาสอะนะครับผมด้วยความที่แบบเชลซีตั้งแต่เยาวชนเยอะนะครับมันก็เลยแบบ การเข้าทำอะไรอาจจะไม่ ไม่เนียนเท่าเวลาเชลซีมีชุดใหญ่อะไรประมาณนี้อ่านักเตะชุดใหญ่ครบอะไรเงี้ยคือมันไม่เนียนแบบนั้นนะคือแบบ พาบอลไปข้างหน้าน้อยนะครับผมข้างหน้าเนี่ยเก็บบอลคือจะลากไปเนี่ยมันก็ต้องขึ้นเกมบิวอัพอะไรตรงกลางซะเยอะอะไรเงี้ยแต่พอเวลาเข้าทำปุ๊บมันก็บางทีก็เปิดเลยไปเปิดไม่ถึงเปิดสั้นเปิดยาวไปอะไรแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็ไอ้ลูกครึ่งหลังเนี่ยมีลุ้นจากจังหวะที่ เชลซีหลุดมานะทางขวาแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลาง นะครับผมแล้วก็คือยิง ยิงติดอ่ะนะครับผมแล้วก็ออกหลังไปอ่ะผมเดี๋ยว มัน วันนี้เบอร์ผมก็ไม่ได้จำเท่าไหร่เลยนะโอ้โหก็น่าเสียดายนะคือลูกนั้นน่ะคือแบบ ได้ลุ้นอีกจังหวะหนึ่งสลับสลับในครึ่งหลังอ่ะครึ่งแรกเนี่ยใกล้เคียงคือลูกโอมารีฮัตชินสันที่ยิงด้วยซ้ายแล้วชนเสาแต่ลูกเนี่ยคือ ตบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ยิงแต่ว่าติดบล็อกของทางนักเตะแอสตันวิลล่าออกหลังไปนะครับผมก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยทดประมาณสักสามหรือสี่นาทีนะไม่แน่ใจนะครับผมราวๆเนี่ยสามหรือสี่นาทีนะก็จบไปครับเชลซีก็แพ้ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับก็เกมนี้ โอกาสยิงเชลซีทั้งหมด หกครั้งนะครับเข้ากรอบสามไม่ตรงกรอบสามนะครับผมครองบอลมากกว่านะ เล็กน้อยนะครับผมห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้านะครับเชลซีครองบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ ผ่านบอลทั้งหมดนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งผ่านบอลสำเร็จเนี่ยห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็เตะมุมไปห้าครั้งนะครับผมนะเข้าปะทะสิบสามครั้งฟาวไปเก้านะครับผมสำหรับเชลซีนะ นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่า ก็เป็นเกมอุ่นเครื่องจริงๆนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเชลซีจะบินกลับอังกฤษนะครับผมก็ เหลือเวลาอีกพอสมควรเลยอ่ะสองสัปดาห์เลยนะกว่าจะกลับมาเตะฟุตบอลลีกนะครับผมนะก็คงจะมีเกมภายในนะครับในการเล่นแบบ เกมแมตช์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเรียกความฟิตไปเพราะว่าถ้าซ้อมเฉยๆไม่มีเกมแมตช์มันอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะมันก็อาจจะมีแมตช์อะไรเนี่ย แมตช์เกมสักเกมสองเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก่อนที่จะไปเล่นกับบอร์นมัธในช่วงปลายเดือนนี้นะครับผมยังไงก็ ประมาณนี้นะครับผมคนอื่นๆเนี่ย คือจอร์จินโญ่ก็ มันก็ต้องปรับไปนะครับผมเพราะว่าซีเนียร์วันนี้ก็มีคูคูเรย่าจอร์จินโญ่โอบาเมยองนะครับแล้วก็รวมถ้ารวมโบย่ากับเบตติเนลลี่ด้วยคือแบบนักเตะที่อยู่ชุดใหญ่อะนะครับผมแล้วนอกนั้นเนี่ยมันก็เป็น นักเตะน้องๆที่เล่นชุดสำรองอะไรครับอย่างชาจินสันเวสเตอร์ลุยส์ฮอลลุยส์ฮอลขึ้นมาชุดใหญ่สักพักนึงนะแต่ว่ายังไม่ถึงกับถ้ามันเป็นตัวแบบสอดแทรกอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ต้องแบบยังไม่ต้องนับอะไรขนาดนั้นนะครับส่วน คนอื่นๆเนี่ย อย่าง กิลคริสอะไรนะฮัมฟรีย์อะไรเงี้ยจอบุ๊คคิงนะครับผมจอชบุ๊คคิงอะไรเนี่ย นะครับผมก็ค่อยมาว่ากันนะเดี๋ยวผมจะผมจดมาแล้วแหละว่าวันเออที่บินมาอาบูดาบีมีใครบ้างแต่จะคัดมาแล้วกันว่าเอาคนไหนนะครับผมนะก็ยังไงฝากไว้ เท่านี้แล้วกันนะสำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการใจกับผมสำหรับช่อง เชลซี ช่องนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ว่าบางทีก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปเอ่อ โรมันอาบราโมวิชตอนสุดท้ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไอ้เรื่อง Academy of Blue เนี่ยเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับผมเพราะว่ามันต้องตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็อาจจะ มีสักคนสองคนหรือสามคนนะเต็มที่นะครับผมในการแนะนำนะนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมกระชับมิตรหรือเกมอุ่นเครื่องนะครับระหว่าง เชลซีกับแอสตันวิลล่าที่เชลซีแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ